ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเชื่อมต่อแอป ApowerMirror ครับผมระหว่างเครื่องโทรศัพท์มือถือระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็เชื่อมต่อผ่านเครื่อง PC นะผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมต่อกันนะผมโอเคครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดบนแอปโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปโหลดแอป ApowerMirror นะครับผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ดูนะครับผมวันนี้เครื่องที่ผมจะเชื่อมต่อจะเป็นเครื่อง PC นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมขออนุญาตโหลดแอปก่อนนะครับผม อันนี้ครับกดติดตั้งไปนะครับ รอสักครู่นะครับผมตอนนี้ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปดูวิธีการดาวน์โหลดบนเครื่อง PC กันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่ครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้โหลด แอปบนโทรศัพท์ครับเครื่องที่ผมใช้ครับจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดู ขั้นตอนการดาวน์โหลดบนเครื่อง PC กันนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดบนโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดบนเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับผม โอเคครับขั้นตอนแรกเลยครับผมให้เรา เข้ามาที่ แอป Google Chrome นะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า ApowerMirror ครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่ลิงก์แรกเลยนะครับผม เมื่อกดเข้ามาลิงก์แรกครับเราก็จะเจอเว็บไซต์แบบนี้ครับผมทีนี้ครับให้เรากดดาวน์โหลดแอป ApowerMirror ไปนะครับผมนี่ครับกดดาวน์โหลดไปนะครับ ทีนี้ครับ เมื่อเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับมันก็จะติดตั้งลงเครื่องของเรานะครับผม รอสักครู่ครับผม ตอนนี้ก็รอดาวน์โหลดนะครับผมนี่ครับ แล้วก็กดตรงมุมด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมเห็นเมาส์ผมชี้ไหมครับกดไปเลยนะครับผม โอเคครับรอสักครู่นะครับผม ครับโอเคครับก็จะขึ้นมานี้ครับให้เรากดเยสไปนะครับผม นี่ครับมันก็จะขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้ครับให้เรากดเยสไปนะครับ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งบน เครื่อง PC ของเรานะครับผมวันนี้ผมใช้เป็นคอม PC ครับที่ติดตั้งแอป ApowerMirror ครับผม เราก็เลือกเป็นภาษาไทยมีไหมไม่มีก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับแล้วก็ เราก็เลือกนะครับผม install folder ครับเราจะติดตั้งไว้ไหนครับผม ส่วนผมจะติดตั้งไว้บนไดรฟ์ C ครับผมจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่ครับติดตั้งที่ Program Files x86 นะผมเวอร์ชัน32 บิตนะครับ x86 คือเวอร์ชัน32 บิตนะครับผมแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ ApowerMirror ครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ โอเคครับผมแล้วก็กด install now ไปนะครับผม แล้วก็รอสักครู่ครับผมให้ตัวโปรแกรม ApowerMirror ครับติดตั้งบนเครื่องของเรานะครับผม เราก็รอให้ตัวสีฟ้าตัวนี้ครับวิ่งจนหมดแถบนะครับผมแล้วก็จะติดตั้งลงเครื่องของเราครับทีนี้เราจะไปดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือกับเครื่องคอมพิวเตอร์ครับว่าเราจะเชื่อมต่อยังไงนะครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับมันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกอันนี้นะครับผมอันนี้คือเราดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงเครื่องของเราเลยนะครับผมนี่ครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมทีนี้ครับให้เรากด Open Now ไปนะครับครับผมขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการเลือกระบบปฏิบัติการครับว่าเราจะเชื่อมต่อบนระบบปฏิบัติการไหนครับผม โอเคครับผมจะเลือกเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับผมเป็นตัวแรกนะครับผมอันนี้ขออนุญาตเชื่อมต่อบน PC ไปโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผม กดตรง Android นะครับผม และทีนี้ครับเขาก็จะให้ติดตั้งตัว แอป ApowerMirror ครับผมบนเครื่อง Android ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบนหน้าจอโทรศัพท์นะครับทีนี้ ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อเครือข่ายดูนะครับผม ผมขออนุญาตค้นหาเครือข่ายนะครับผม ตอนนี้ครับเมื่อผมเปิดขึ้นมาครับผมเราก็เลือกเป็นระบบ Wi-Fi ให้มันเชื่อมต่อในวงแลนเดียวกันนะครับผม เราก็เลือกตัวนี้ครับเห็นไหมครับผม ApowerMirror ครับผมจะลองเชื่อมต่อไป หน้าจอ เป็น PC ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผม กดตรงมุมตรงนี้ครับผมเชื่อมต่อนะครับผม เจอไหมนี่ ตอนนี้ครับก็กำลังค้นหานะครับผมเครื่องเดสก์ท็อปที่เราเชื่อมต่ออยู่บนหน้าจอนะครับผมสังเกตตรง หน้าจอโทรศัพท์นะครับผมจะเปิดให้ดูทั้งสองหน้าจอนะครับผม ลอง search ดูนะครับผม อนุญาตใช้แอปนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้ เราสังเกตบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมตอนนี้ก็ได้เชื่อมต่อกันแล้วนะครับผม สังเกตนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับมาเลยครับตอนนี้ แอป ApowerMirror ครับของเราใช้ได้ครับผมตอนนี้ผมสะท้อนหน้าจอขึ้น บนเครื่อง PC แล้วนะครับผมสังเกตว่าเครื่องโทรศัพท์มือถือกับหน้าจอของPC ก็จะเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการสอนสะท้อนหน้าจอ ผ่านแอป ApowerMirror นะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ